Fire. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวผู้ไทยจะพาทุกคนมานั่งรถไฟนะคะ จะเป็นรถ รถไฟที่ใช้ เอ่อการจุดไฟหรือการใช้ฟืนนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันว่าจะ สนุกขนาดไหน มีวิวสวยๆให้ชมไหม ไปติดตามกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาวผู้ไทยก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สถานีรถไฟที่ใช้ฟืนนะคะ ในการขับเคลื่อนนะคะ สถานีรถไฟของพวกเราก็อยู่ในกลางป่ากลางหุบเขานะคะ ทุกคนค่ะ พอเดินเข้ามาปุ๊บเจอรถบรรทุกนะคะ ซากปรักหักพังต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อรถไฟที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เขาก็ทำเขาก็เอานำมาจอดนะคะ เพื่อเป็น เอ่อ มิวเซียมนะคะ และสถานีนี้นะคะ เขาเปิดเดือนหนึ่งนะคะ สองครั้งนะคะ สำหรับ เอ่อ ในการนั่งรถไฟนะคะ แล้ววันอื่นๆนะคะ น่าจะเป็นการเข้ามาชมมิวเซียมด้านในนะคะ ส่วนวันไหนที่เขาเปิดให้นั่ง ก็ไม่ได้ชมมิวเซียมด้านในนะคะ ทุกคนค่ะ ก็แค่นั่งรถไฟไปกลับแค่นั้นค่ะ เราจะนั่งทั้งวันก็ได้นะ ก่อนอื่นต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ ดูเด็กๆกลัวไม่ได้ไปค่ะ รีบขึ้นก่อนใครเลยนะคะ ตั๋ววันนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ คะทุกคนค่ะ
Do you wanna look?
นั่ง ได้ทั้งวันเลยนะ
What is you look how they dry. You go look.
แต่ว่าบนนี้นะคะ เขาจำกัดแค่
Look.
สิบห้า คนนะคะ เกินกว่านั้นไม่ได้เนาะ เพราะว่า เอ่อ รถไฟเราใช้ฟืนในการขับเคลื่อนนะคะ ดู ดูรถไฟคันนี้ดูสวยมากค่ะ ดำคะมิงมาเลยนะทุกคนนะ ถัดไปก็มีรถแมคโคร แล้วก็เป็นรางรถไฟเก่าๆ รถไฟเก่าๆนะคะ และนี่ก็ผู้ร่วมเดินทางของพวกเราค่ะทุกคนค่ะ
Exciting?
อ่ะ สาวน้อยถามว่าสนุกไหมลูก
Lisa?
ไม่ได้สนใจอะไรเลย ฉันขอกินคิทแคทก่อนนะคะ คิดจะเบรกคิดถึงคิทแคท เขาบอกอย่างนั้นนะคะ อ่ะ เราก็มาตาม รับชม ผู้ที่กำลังจะพาพวกเราไปนะคะ ผู้ที่ขับรถไฟของเรานั่น คนขับรถไฟนี้เขาเรียกอะไรกันคะ เรียกนายรถไฟหรือเปล่าสาวผู้ไทยไม่แน่ใจนะคะ ส่วนใครรู้ก็เม้นต์มาบอกสาวผู้ไทยหน่อยนะ และเราก็ออกจากสถานีกันค่ะดูนะคะ เขม่าวควันนี้เต็มหน้าจอโทรศัพท์เต็มหน้าสาวผู้ไทยเลยค่ะทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าเหนียวเหนอะหนะมากๆเลย เป็นไอน้ำขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะมา แต่ว่าชอบตรงที่ได้กลิ่น ได้กลิ่น เอ่อ เผาไหม้ของฟืนนะคะ คือคิดถึงบ้านเลย คิดถึงแม่ที่กำลังก่อไฟปิ้งย่างนะคะ ดัง ดังฟืน ก่อฟืนนึ่งข้าวนะคะ และเราก็ขับมาได้สักพักหนึ่ง ก็จะผ่านป่าสนไปนะคะ แล้วก็สูดดมควันไม้ฟืนให้เต็มปอดไปเลยค่ะ บวกกับมะเร็งกำลังมานะคะทุกคนคะ แต่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะ และเราก็จะเจอซากปรักหักพังของเคนนะคะ อยู่ด้านล่าง พอขับมาได้สักพักนะคะ ทุกคนคะ ก็จะถึงสิ้นสุดปลายทางของพวกเราแล้ว สาวผู้ไทยไม่ได้ถ่ายคลิปยาวๆให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ ส่วนคนขับรถไฟพวกเรานั้นสงสัยไม่ได้เจอกันนาน ถามไถ่กันคุยกันตลอดเลยค่ะ เราก็ไม่รู้เรื่องนะคะว่าเขาคุยอะไรกันเนาะ
Fire!
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็จะเติมฟืนนะคะ เพื่อเป็นพลังงานขับเคลื่อน กลับไปส่งพวกเราที่สถานีต้นทางเหมือนเดิมค่ะแล้วนะคะ คนขับก็นำพวกเรามาส่งที่เดิมนะคะ คือสถานีรถไฟนั่นเอง และลูกสาวก็วิ่งกลับไปกลับมานะคะ ไม่อยากจะลงจากรถไฟเลยค่ะ นี่ค่ะรถไฟก็คือ เอ่อ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ที่ให้ทุกคนขึ้นไปนั่งนะคะ บรรจุได้แค่ สิบห้า คนนะคะ ไม่ให้เกินกว่านั้นเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีคนที่เขาแต่งชุด
Watch the train go.
เอ่อ แต่งชุดแบบสมัยโบราณนะคะ ขึ้นไปนั่งรถไฟโบราณนะคะ เที่ยวนี้ก็จะมีแค่คน คนแก่นะคะ ผู้สูงอายุที่แต่งตัวนะคะ ย้อนยุคขึ้นรถไฟไป ส่วนพวกเราก็ เอ่อ ไปสองรอบสามรอบแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ ทุกคนคะ ก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆนะถัดมาตรงนี้เป็นดอกอะไรไม่รู้ เขาเป็นดอกหญ้าค่ะทุกคนค่ะ เอ่อ พวกเราจะขึ้นไปเนินเขานะคะ เพื่อไปดูวิวแล้ว เอ่อ เขามีบ้านบนข้างบนด้วย เดี๋ยวพวกเราไปชมกันนะคะ ก่อน ก่อนจะไปสาวผู้ไทยก็ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ สาวผู้ไทยคนหน้ากลุ่ม โอเค ลูกสาวไม่อยากรอแล้ว ลูกสาวอยากขึ้นไปดูวิวด้านบนนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูวิวด้านนี้กันก่อนนะคะ ที่ทุกคนเห็นเป็นต้นไม้ตรงนั้นก็คือต้นดอกมานูค่าค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ ที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ ทุกคนคะ ใครที่รู้จักประเทศนิวซีแลนด์ก็จะรู้จักน้ำผึ้งมานูค่านะคะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวด้านบนกับเด็กๆด้วยกันค่ะคือดอกมานูค่านะคะ และดอกมานูค่านะ จะมีหลายสีมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ และส่วนใหญ่ที่เอ่อเกิดตามป่านะคะ จะเป็นมานูค่าสีขาวแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ สวยมากๆนะ
Yeah.
และกลับมาตรงที่เดิมที่เห็นอลิสาขึ้นบันไดนะคะ ก็จะมีดอกนี่ค่ะ ดอกหญ้าอะไรไม่รู้นะคะ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นตามน้องไป เดี๋ยวเราตามน้องไปนะคะ นี่ขึ้นมาสักพักก็เจอบ้านแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า เอ่อ เป็นบ้านที่เขาใช้พักตอนที่เริ่มก่อสร้าง เอ่อ รางรถไฟที่นี่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้นะคะ หรือว่าสาวผู้ไทยไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้คนเข้าไปชมในวันปกติหรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือวันที่รถไฟวิ่งนะคะ เอ่อ ส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์ด้านในเขาก็ปิดไม่ให้เราเข้าไปดูนะ ก็คือวันไหนที่ขับรถไฟนั่งรถไฟก็จะนั่งรถไฟอย่างเดียวไม่ได้ชมพิพิธภัณฑ์ด้านในนะคะ และนี่ทุกคนหน้าตาบ้านก็สวยนะคะ หลังพอดีพอดีเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ชื่นชอบบ้านแบบนี้ก็สามารถนำแบบไปสร้างนะคะ ใน ในสวนหรือตามไร่ปลายนานะคะ ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศล้อมรอบค่ะ เต็มไปด้วยป่าและต้นไม้ แล้วก็ท้องฟ้าวันนี้อึมครึมมากๆค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนค่ะหลังจากนั่งรถไฟมาแล้วนะคะเราก็ได้มาเจอบ้านหลังนี้นะคะ และสาวผู้ไทยก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปสาวผู้ไทยจะพาทุกคนไปทำอะไรรอติดตามนะคะ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันคลิปถัดไปนะคะ
แล้วนะคะ มีพบก็ต้องมีจากได้เวลากลับกันแล้ว สาวผู้ไทยก็จะเก็บภาพนะคะ ระหว่างเดินกลับนะ ก็จะเห็นเป็นเนี่ยค่ะ สาวผู้ไทยไม่แน่ใจว่าเป็นเครนหรือเปล่านะคะ ไม่เคยเห็นเครนแบบนี้มาก่อนนะ เป็นวงล้อที่ใหญ่มากๆเลยดูน่าสนใจดีค่ะ และด้านหน้านั้นน่าจะเป็นที่เก็บก้อนหินหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะสำหรับคนที่ชอบเครื่องจักรก็จะดูว่าสวยนะ มองให้เป็นศิลปะนะคะ ยังไงสาวผู้ไทยก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป สาวผู้ไทยขอพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ